วันนี้หวานจะมาแชร์วิธีกรอก Tax หรือว่ากรอกภาษีใน Amazon Influencer ค่ะ หลังจากที่กรอก Tax เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องไปกรอก Payment Information ต่อนะคะ เพื่อที่จะเป็นบัญชีเอาไว้รับเงิน เวลาที่เรามีรายได้จาก Amazon Influencer ค่ะ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ หวานได้แชร์วิธีการสมัคร Amazon Influencer ไปแล้วนะคะ ซึ่งถ้าคุณสามารถสมัครผ่านได้เป็น Amazon Influencer แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือขั้นตอนของการกรอกภาษีหรือว่ากรอก Tax บนเว็บไซต์ Amazon ค่ะ หลังจากที่คุณได้ Account Amazon Influencer มาแล้วนะคะ ถ้าคุณล็อกอินเข้าไปนะ คุณจะเจอแถบ Important Notice แบบนี้นะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะก็คือขั้นตอนของการที่เข้าไปกรอก Tax ค่ะ คุณก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงที่เขียนว่า Tax Information ค่ะ หลังจากนั้นเว็บไซต์จะพาเข้าสู่หน้านี้นะคะ ซึ่งคำถามแรกนะคะก็คือ what is your tax classification ของหวานเนี่ยเป็นส่วนบุคคลนะคะ ไม่ใช่ business ไม่ใช่บริษัทนะคะ หวานก็จะเลือก individual ไปนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เขาก็จะถามว่าเราเนี่ยเป็น ยู เอส citizen หรือเปล่านะคะ เราไม่ใช่นะคะ เราก็กด no ไปค่ะ ถัดมานะคะ เขาถามว่าเราเป็น agent หรือเปล่านะคะ ก็ไม่ใช่อีกนะคะ ก็กด no ไปค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะมีเรื่องของ tax identity information ให้เรากรอกนะคะ ซึ่งเราก็ใส่ทุกอย่างตามความเป็นจริงเป็นภาษาอังกฤษลงไปให้หมดเลยนะคะ full name นะคะ ใส่ชื่อใส่นามสกุลของเราไปเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เลือก country of citizenship นะคะ ก็คือประเทศไทยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ มันจะมีเรื่องของ ที ไอ เอ็น value นะคะ ตรงนี้เนี่ยให้ใส่เลขผู้เสียภาษีหรือว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็กด continue ค่ะ หัวข้อถัดมา relate to income นะคะ location of service perform นะคะ อันนี้เราไม่ได้ทำอยู่ใน ยู เอส นะคะ หวานก็จะติ๊กช่องแรกไปนะคะ แล้วหวานก็จะมาติ๊กตรงนี้ด้วยค่ะ ตรง I consent to provide electronic signature for the information provide as per ไอ อาร์ เอส ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น นะคะ ตรงนี้นะคะก็อ่านรายละเอียดก่อนนะคะ แล้วก็ลงมาติ๊กตรงนี้ค่ะ I certify that I have the capacity to sign for the person ตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุลของเราลงไปนะคะ ส่วนวันที่เนี่ยมันก็จะเป็นวันที่นี้ให้เลยนะคะ แล้วก็ save and preview ค่ะ หลังจากนั้นเว็บไซต์จะพาเข้าสู่หน้านี้นะคะ หน้านี้เนี่ยเป็นฟอร์ม tax ที่เราได้กรอกไปเมื่อกี้นะคะหวานแนะนำว่าให้คุณเนี่ยตรวจสอบรายละเอียดอีกรอบนึงนะคะ ว่าข้อมูลต่างๆที่คุณกรอกลงไปในใบนี้นะคะ มันถูกต้องไหมชื่อนามสกุลสะกดถูกต้องไหมนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีข้อมูลตรงไหนผิดนะคะ ก็กด make change ด้านซ้ายนะคะ แต่ว่าถ้าทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กด submit form ได้เลยค่ะ หลังจากกด submit form เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรนะคะ มันก็จะขึ้นว่า validate ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กด exit into view ได้เลยค่ะ ในส่วนของการกรอก tax หรือว่ากรอกภาษีบนเว็บ Amazon Influencer เนี่ยนะคะ ก็จะมีเท่านี้นะคะ หลังจากที่กรอก tax เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องไปกรอก payment information ต่อนะคะ เพื่อที่จะเป็นบัญชีเอาไว้รับเงิน เวลาที่เรามีรายได้จาก Amazon Influencer ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าเราไม่กรอกนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่สามารถรับเงินกับทาง Amazon Influencer ได้นะคะ วิธีการเข้าไปกรอกนะคะ ก็คือถ้าเราเจอกับคำว่า important notice ตรงนี้อยู่นะคะ กรอบสีแดง ๆ ตรงนี้นะคะ ให้เราไปที่ Payment Information ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปหนึ่งทีนะคะ เราจะเจอหน้าเว็บแบบนี้นะคะ ให้เราไปกดตรงที่ Change Payment Method ค่ะ แล้วก็ให้เราทำการใส่ password เพื่อ sign in นะคะทำไมเว็บไซต์ถึงต้องให้ sign in อีกรอบหนึ่งรู้ไหมคะ เพราะว่าการที่เราเปลี่ยน payment method เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีคนมาแฮ็ก account เรา เพื่อที่จะเปลี่ยน payment method เป็นของเขาเนี่ย ถ้าไม่ต้องใส่รหัสผ่านใหม่ ถ้าไม่ต้องรับ โอ ที พี เนี่ย มันก็จะเกิดการแฮ็กการเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ ได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่จะไปเปลี่ยนข้อมูลเรื่องของ payment method นะคะ ทางเว็บ Amazon เนี่ยเขาถึงให้เรา sign in อีกรอบนึง เราจะต้องใส่ password ลงไปนะคะ แล้วก็กด sign in ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรา เพื่อที่จะรับ โอ ที พี นะคะ เป็น two step verification เพื่อให้เว็บไซต์เขาแน่ใจว่าการเปลี่ยน payment method เนี่ย เป็นการเปลี่ยนจากเจ้าของ Account จริง ๆ ค่ะอ่าเราก็เลือกประเทศไทยนะคะ จะเป็นบวก หกหก นะคะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเราลงไปได้เลยค่ะ แล้วกดปุ่ม send โอ ที พี ค่ะ เราก็รอ โอ ที พี แป๊บหนึ่งนะคะ มันก็จะเด้งเข้ามาในมือถือของเราค่ะ เปิดใน เอส เอ็ม เอส ดูนะคะ แล้วก็กรอกตัวเลขทั้งหมด หก หลักที่ทาง Amazon ส่งมาให้เรานะคะ กรอกลงไปในช่อง Enter โอ ที พี ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กด Continue ค่ะ ในกรณีที่ เอส เอ็ม เอส ยังไม่เข้ามาในมือถือของคุณ คุณรอนานแล้วก็ยังไม่มี เอส เอ็ม เอส มานะคะ ให้กด Resend โอ ที พี ด้านล่างนี้อีกรอบนึงนะคะ แล้วดูว่า เอส เอ็ม เอส เนี่ยเข้ามาไหมนะคะ คอยเช็คใน เอส เอ็ม เอส ของตัวเองนะ ถ้ากด Resend โอ ที พี แล้วก็ยังไม่มี เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ หวานแนะนำว่าให้คุณลองเช็คเบอร์โทรศัพท์ที่คุณได้กรอกไปเมื่อกี้นะคะ ว่ามันใช่เบอร์คุณจริงๆไหม กรอกถูกต้องหรือเปล่านะคะ โดยปกติจะมีเข้ามานะคะ แล้วเราก็นำเลข หก ตัวนั้นนะคะ มากรอกที่ช่องนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็กด continue ค่ะ พอคุณล็อกอินเรียบร้อยแล้ว กรอกเลข หก หลัก กรอก โอ ที พี เรียบร้อยแล้วนะคะ เว็บไซต์จะพาคุณเข้าสู่หน้านี้ค่ะ จะเป็นหน้าที่ให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะรับ payment แบบไหนค่ะ ซึ่งเขาก็จะมี payment สาม แบบให้เราเลือกนะคะ แบบแรกนะคะก็จะเป็น direct deposit เลย ก็คือการรับเงินผ่าน Payoneer ค่ะ เวลาที่เรามีรายได้จาก Amazon Influencer แล้วนะคะ เขาก็จะโอนเงินเข้าสู่บัญชี Payoneer ของเราที่เราได้กรอกไว้ค่ะ การรับเงินแบบที่ สอง ค่ะ ก็คือการรับเป็น gift card ที่นำไปใช้บน amazon dot com ค่ะ และการรับเงินแบบที่ สาม นะคะ ก็คือการรับเงินแบบเป็นเช็คค่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวหวานนะคะ หวานเลือกเป็นแบบที่ หนึ่ง ค่ะ ก็คือ direct deposit นะคะ หวานก็จะติ๊กช่องแรกไปเลยนะคะ แล้วเขาก็จะถาม bank location ค่ะ ซึ่งบัญชีที่หวานใช้รับเงินนะคะ เป็นบัญชี Payoneer บัญชี Payoneer เนี่ยก็จะเป็น ธนาคารที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เพราะฉะนั้น Bank Location ตรงนี้หวานก็จะเลือกเป็น United States ค่ะ หลังจากที่เราเลือก Bank Location เป็น United States แล้วนะคะ เขาก็จะให้กรอกข้อมูลต่างๆของบัญชีของเราค่ะ ซึ่งข้อมูลแต่ละอย่างตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องไปเอาข้อมูลมาจาก Account Payoneer ของเราค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าคุณยังไม่มี Account Payoneer นะคะ หวานแนะนำว่าให้คุณไปสมัคร Account Payoneer ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ซึ่งวิธีการสมัคร Account Payoneer นะคะ หวานเคยทำคลิปไว้ที่ช่องของหวานแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยค่อนข้างละเอียดมากแบบจับมือทำเช่นเดียวกันค่ะ คุณสามารถไปทำตามคลิปนั้นได้เลยนะคะเดี๋ยวหวานจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะอ่ะสำหรับใครนะคะที่มี Account Payoneer อยู่แล้วนะคะ คุณก็สามารถไปเอาข้อมูลจาก Account Payoneer ของคุณนะคะ มากรอกลงในหน้านี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่มี Account Payoneer อยู่แล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปเอาข้อมูลตรงนี้มาจากตรงไหนนะคะ ให้คุณล็อกอินเข้าเว็บไซต์ Payoneer ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณเข้าไปที่เมนูรับการชำระเงินนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้กดบัญชีรับเงินนะคะ แล้วก็ให้ไปกดบัญชีที่คุณต้องการที่จะให้เงินเข้ามานะคะ บางคนเนี่ยจะมีบัญชีของสหรัฐอเมริกาหลาย Account นะคะ ก็ให้เลือกอันที่คุณต้องการที่จะให้ Amazon Influencer เนี่ยโอนรายได้เข้ามานะคะ คุณต้องการให้เขาโอนรายได้เข้ามาบัญชีไหน คุณก็เลือกบัญชีนั้นนะคะ กดขึ้นมาหนึ่งครั้งค่ะ คุณก็จะเจอรายละเอียดของบัญชีอยู่ในหน้านี้แล้วนะคะ ให้คุณ Copy แต่ละข้อมูลนะคะ ไปใส่ในหน้าเมื่อกี้เลยค่ะ ไม่ต้องพิมพ์เองนะทุกคน เพราะว่าพิมพ์เองมันอาจจะผิดได้นะคะ ใน Account Payoneer เนี่ยข้างหลังของรายละเอียดเนี่ยเขาจะมีรูปกระดาษซ้อนกันสองใบอะค่ะทุกคน มันเป็น shortcut ของการคัดลอกค่ะ เราต้องการที่จะคัดลอกข้อมูลตรงไหนนะคะ เราก็แค่กดรูปกระดาษสองแผ่นที่อยู่ด้านหลังข้อมูลนั้นๆ ได้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปวางลงบนหน้า Amazon Influencer เมื่อกี้ได้เลยค่ะ กรอกให้ถูกช่องนะทุกคนอ่าในช่องแรกเนี่ยเป็น Account Holder Name นะคะ ก็จะเป็นชื่อและนามสกุลของเรานะคะ เราก็สามารถที่จะ Copy แล้วก็เอามาวางได้เลยนะคะ Account Number เนี่ยเป็นหมายเลขบัญชีนะคะ แล้วก็ด้านขวานะคะเขาให้ Confirm Account Number อีกรอบนึงนะคะ เราก็วางไปได้อีกรอบนึงเลยค่ะ ส่วน Bank Name นะคะก็จะเป็นชื่อธนาคารค่ะ แล้วก็ Routing Number หรือว่า เอ บี เอ Name นะคะ เราก็เอา Routing Number เนี่ยจาก Payoneer มาใส่ในตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากใส่ข้อมูลต่างๆ เรียบร้อยครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้เรากด submit ค่ะ พอกด submit เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าการกรอกข้อมูลผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ในส่วนของหน้าแรกของ Amazon Influencer ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมี important notice ขึ้นมานะคะ มันจะหายไปแล้วค่ะ นั่นก็หมายความว่าเราได้ทำการกรอกข้อมูลต่างๆ ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการอัพวิดีโอรีวิวสินค้าขึ้นไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ การกรอก Payment Information ก็จะมีเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้หวานต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ